คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับหลักสิบล่างสองตัวนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ ดับหลักสิบล่างสองตัวสูตรที่หนึ่งนะครับ โดยสูตรนี้เริ่มเดินแล้วก็เริ่มดูสถิติกันนะครับ ตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกสามนะครับ สถิตินั้นอ่าสามสิบจากสามสิบงวดนะครับงวดที่แล้วก็เดินดีนะครับ เป็นสามสิบเอ็ดงวดครับ สักครู่ครับเป็นสามสิบเอ็ดงวดครับ เรามาดูนะครับ ในส่วนของสถิตินะครับ เรามาดูกัน สถิตินะครับ เดินตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ใช่ไหมครับ ปีหกสามนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกสามที่ออกห้าแปดเก้าสองสองเจ็ดสองเก้าศูนย์หกจำได้ไหมครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางที่หนึ่งครับสองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสองเป็นสี่ สี่บวกแปดครับเป็นสี่บวกแปดครับเป็นสิบสองสิบสองใส่สองครับสองคูณห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ในดับสองและศูนย์นะครับ เรามาดูครับสองและศูนย์นะครับ เรามาดูครับสองและศูนย์ไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ ต่อมาสิบหกกุมภาพันธ์หกสามครับสิบหกกุมภาพันธ์หกสามครับคำนวณเลขดับได้เลขหกกับเลขศูนย์เลขหกกับเลขศูนย์นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ ต่อมาหนึ่งมีนาคมหกสามครับ คำนวณเลขดับได้เลขหกกับเลขศูนย์เลขหกกับเลขศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสามนั้นนะครับ คำนวณเลขดับได้เลขหกกับเลขศูนย์ หกและศูนย์นั้นไม่พบในหลักสิบล่างนะครับ สิบหกพฤษภาคมหกสาม สิบหกพฤษภาคมหกสามนี่ปีหกอันนี้ปีหกสามนะ สักครู่นะ สักครู่ครับ อ่ะ สิบหกพฤษภาคมหกสามนะครับที่ออกศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เก้าห้าสองห้าสองสอง ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปดเศษแปด แปดคูณห้าสี่สิบเศษศูนย์ได้ดับแปดและศูนย์ครับเรามาดูนะครับ แปดและศูนย์ใช่ไหมครับเรามาดู แปดและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับหนึ่งมิถุนายนหกสามครับ คำนวณเลขดับได้เลขแปดกับเลขศูนย์ แปดและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขหกกับเลขศูนย์ หกและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสองกับเลขศูนย์ สองและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกกรกฎาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสองกับเลขศูนย์ สองและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสี่กับเลขศูนย์ สี่และศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสี่กับเลขศูนย์ สี่และศูนย์นั้นไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขหกและเลขศูนย์ หกและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกกันยายนหกสามคำนวณเลขเลขดับได้เลขแปดกับเลขศูนย์ แปดและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขสี่กับเลขศูนย์ สี่และศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปดกับเลขศูนย์ เลขแปดกับเลขศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขหกกับเลขศูนย์ เลขหกกับเลขศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสาม สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์กับศูนย์ ศูนย์และศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสาม คำนวณเลขหนึ่งธันวาคมหกสามนะครับคำนวณเลขดับได้เลขหกกับเลขศูนย์ หกและศูนย์นั้นไม่พบในหลักสิบล่างว่างวดนี้มันออกจากศูนย์ใช่ไหม หกและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างนะ สิบหกธันวาคมหกสาม สิบหกธันวาคมหกสามนะครับ คำนวณเลขดับได้เลขสี่กับเลขศูนย์ สี่และศูนย์นะครับตามนี้นะครับ ปีหกสามนะ สิบหกธันวาคมนะครับสี่และศูนย์นะครับเรามาดูครับเลขดับ แล้วก็มาตรวจสอบสามสิบธันวาคมสักครู่ครับ เมื่อกี้คำนวณเลขดับได้สี่กับศูนย์ใช่ปะสี่และศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสาม คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์กับเลขศูนย์เลขศูนย์กับเลขศูนย์นะ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่สองตัวล่างออกหนึ่งห้าหนึ่งห้า เลขศูนย์กับเลขศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับเราดูต้นปีหกสี่กันหน่อย หลักร้อยแล้ววันที่หนึ่งคูณด้วยสองครับสามคูณสองเป็นหก สามคูณสองเป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ใส่สี่ได้ดับเลขสี่ครับสี่คูณห้า สี่ห้ายี่สิบใส่ศูนย์ได้ดับสี่และศูนย์ครับ หนึ่งกุมภาพันธ์ครับหนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ สองตัวล่างออกอะไรออกเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเลขสี่กับเลขศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ อ่ะสี่และศูนย์ไม่พบหลักสิบล่างนะ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ครับ คำอ่าสามคูณสองเป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ได้ดับสี่ สี่คูณห้าเท่ากับยี่สิบสี่ศูนย์ได้ดับสี่และศูนย์ครับสี่และศูนย์นะครับเรามาดู สี่และศูนย์นะครับ สี่และศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่นะครับหลักร้อยคือหก หกคูณสองเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็น ยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณห้าได้ห้า ศูนย์คูณห้า ศูนย์คูณห้าได้ห้าได้ดับศูนย์และศูนย์ ศูนย์อ่ะเดี๋ยวกันนะครับศูนย์คูณห้าได้ศูนย์นะครับเป็นดับศูนย์และศูนย์นะครับ ต่อมาเรามาเช็คครับหนึ่งมีนาคมหก หก หกสี่ใช่ไหมคำนวณเลขดับได้เลขอ่ะ มันออกสองตัวละออกเจ็ดสาม ศูนย์และศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกอ่าหนึ่งมีนาคมหกสี่นะครับหลักร้อยคือสอง ห้า สอง สิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปดใช่ไหมได้ดับเลขแปด แปดคูณห้า แปด ห้า สี่สิบสี่ศูนย์ได้ดับแปดและศูนย์นะครับ สิบหกมีนาคมครับ สิบหกมีนาคมสองตัวล่างออกอะไรออกหนึ่งเก้าเลขแปดกับเลขศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ ต่อมาสิบหกมีนาคมหกสี่นะครับ สี่คูณสองเท่ากับหก สี่คูณสองเท่ากับแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สี่หก หกคูณห้าเท่ากับหก ห้า สามสิบสี่ศูนย์ในดับหกและศูนย์ หกและศูนย์ครับเลขหก ไม่พบในหลักสิบล่างครับแต่เลขสิบมีสะดุดเล็กน้อยแต่ถือว่าเดินต่อได้นะครับ เลขหกกับศูนย์นะครับลองดูครับ นี่ครับ ในงวดนี้อ่า เลขหกไม่พบในหลักสิบล่างครับแต่เลขศูนย์มีสะดุดเล็กน้อยนะครับแต่ถือว่าเดินต่อได้นะครับ หนึ่งเมษายนหก หนึ่งเมษายนหกสี่นะครับหลักร้อยคูณสอง หลักร้อยคูณสอง สองคูณสองเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็น สี่บวกแปดเป็นสิบสองใส่สอง สองคูณห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ในดับสองและศูนย์ ดับสองและศูนย์นะครับตามดูครับ สิบหกเมษายนหกสี่ออกห้าหก สองตัวล่างออกห้าหกใช่ไหม ห้าหกเลขสองเลขศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกเมษายนหกสี่นะครับหลักร้อยคือเจ็ด เจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ สิบสี่บวกแปด สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสองใส่สอง สองคูณห้าเป็นสิบได้ดับได้ศูนย์นะครับได้ดับสองและศูนย์ สองพฤษภาคมครับ สองพฤษภาคม นะครับ ออกห้าศูนย์หนึ่ง สองเจ็ดสอง สองหนึ่งแปดนะครับ หลักร้อยก็จะเป็นในส่วนของ หลักร้อยเป็นเลขสองครับสองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสองเป็นสี่ นะครับสี่บวกแปด สี่บวกแปดเป็นสิบสองใส่สอง สองคูณห้าเป็นสิบใส่ศูนย์ในดับสองและศูนย์นะครับ สองและศูนย์เราไปดูกันครับสักครู่ครับสองและศูนย์นะ สองและ สองและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่นะครับหลักร้อยคือห้า ห้าคูณสองเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปดได้ดับแปดครับ แปดคูณห้า แปดห้า สี่สิบใช่ไหม แปดห้า สี่สิบได้ใส่ศูนย์นะครับได้ดับแปดและศูนย์นะครับเราดู หนึ่งมิถุนายนครับหนึ่งมิถุนายน นี่แปดและศูนย์นะแปดและศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกอันหนึ่งมิถุนายนหกสี่นะครับ หลักร้อย หลักร้อยคือเลขเก้า เก้าคูณสองเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกแปดเป็น สิบแปดบวกแปดเป็นยี่สิบหกใช่ไหม ยี่สิบหกใส่หกครับ หกคูณห้า หกห้า สามสิบใส่ศูนย์ในดับหกและศูนย์นะครับ ดับหกและศูนย์ต่อมาเรามาดูสิบหกมิถุนายนนะครับ สิบหกมิถุนายนหกเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งสองเก้าหนึ่งเจ็ดนะครับหลักร้อยคือเลขแปด แปดคูณสองเท่ากับสิบหก สิบหกบวกแปด สิบหก สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ใส่สี่ครับ สี่คูณห้า สี่ห้า ยี่สิบใส่ศูนย์ครับได้ดับสี่และศูนย์นะครับ สี่และศูนย์เราก็มาดูหนึ่งกรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคม สี่และศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นะครับออกเจ็ดหนึ่งสาม ห้าหนึ่งเจ็ด สองตัวล่างออกสองเก้าครับ หลักร้อยคือเลขห้า ห้าคูณสอง ห้าคูณสองเป็นสิบ สิบบวกแปดครับ สิบบวกแปดก็เป็น สิบบวกแปดก็เป็นสิบแปดใช่ไหมอ่ะใส่แปดใส่แปดกันเลยสักครู่ครับ ใส่แปด แปดคูณห้า แปดห้าสี่สิบ ใส่ศูนย์ ได้ดับแปดและศูนย์นะครับ โอเคนะครับแปดและศูนย์ โอเคแคปจะได้ครับ ก็อันนี้เป็นสูตรของดับในส่วนของหลักสิบล่างสองตัวนะครับ เมื่อสักครู่ที่เรารับชมไปนะครับ สูตรเข้าตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามนะครับสถิติปัจจุบันคือสามสิบเอ็ดงวดนะครับกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ รู้สึกดับหน่วยได้ลงไปแล้วนะครับลองเข้าไปดูนะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับรู้ก่อนไว้ก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ